GakuDesu
สวัสดีครับ พอดีได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้วรู้สึกว่ากล้องมันสวยมากนะครับ ก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์อะไรนิดๆหน่อยๆที่อยากจะไหนลองดึงศักยภาพของกล้องมือถือของตัวเองมาใช้ซิว่าเราจะสามารถถ่ายคอนเทนต์กับมือถือไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์ที่เคยทำไว้เมื่อช่องเก่าเนาะอย่างช่องตูนทอล์กเงี้ยถ้าใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรถือว่ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับนั่นก็คือการรีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับ วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือ นี่คือต้อนรับกันหน่อยเพราะว่าอนิเมะ Steel Ball Run หรือโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษใน part ที่ 7 นั้นใกล้จะฉายแล้วนะครับ ประกาศแล้วเรียบร้อยแหละว่าจะฉายผ่านทาง Netflix มี teaser มีอะไรเรียบร้อย โอเค ไม่มีเวลาไหนเหมาะเจาะไปกับการทำคอนเทนต์นี้ไปมากกว่าเวลานี้แล้วนะครับ บวกกับโอเคลองใช้กล้องนี้ดูว่าเอ้ยมันก็ใช้ได้นะ ดูจากที่ผมมองด้วยสายตาตอนนี้เอ้ยมันก็ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเรามาถ่ายคอนเทนต์แบบนี้มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลย Steel Ball Run ที่ผมมีนี้มันเป็นปริ้นเก่านะครับ ซึ่งณปัจจุบัน Steel Ball Run ถูกรีออกมาเป็น box set อยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เวอร์ชันแรกน่าจะมาประมาณปี 2020 แล้วเวอร์ชันที่ 2 ก็มาเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าไปหามังงะแบบนี้มาราคาก็สูงเหมือนกันครับ ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวยังไงก็เจ็บช้ำนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ Steel Ball Run เลยก็คือ art ด้วยความว่าเป็นฮิโรฮิโกะอารากิอะเนาะ อาจารย์แกค่อนข้างจะมีแฟชั่นมี art อะไรที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกเลยนะ คนที่เรียนสายศิลป์ทั้งโลกอะดังนั้นจุดที่เป็นจุดแข็งที่ทำให้ผมอยากเก็บมังงะ Steel Ball Run มากๆเลยก็คือ ปกครับ เนี่ยอย่างปกเล่มที่1ก็จะเป็นรูปไจโรปากเขียวคือโอ้โหเท่มาก เล่มก็จะบางๆครับประมาณนี้ ผมชอบอย่างหนึ่งตรงปริ้นเก่านะครับ ท้ายเล่มอะครับมันจะมีโฆษณามังงะ ในช่วงนั้นที่วางขายแล้วก็ เราได้เห็นว่าช่วงนั้นน่ะช่วงที่ Steel Ball Run วางแผงอะครับมีมังงะเรื่องไหนบ้างที่ทางค่ายเขาถืออยู่อย่างที่ผมรู้จักก็นี่แหละเทวดาหน้าโฉด มันคือเสน่ห์ของการ์ตูนเก่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่มที่2กันเลยดีกว่า เล่มที่2ก็จะเป็นสีส้มเลยครับสีจะฉูดฉาดนะครับก็จะเป็นไจโรกับโจนี่เด่นๆเลยครับแล้วก็จะมีดิโอโก้แล้วก็ โปโกโลโก้นะครับเล่มที่3โมสีมาแปลกเลยนะครับก็เป็นโทนฟ้าไจโรโจนี่แล้วก็เมลเทนทีมนะครับ ไจโรนี่ปากน้ำเงินมาเลย ที่ว่าผมชอบ art มาก เล่มที่4ก็ยังอยู่ในสไตล์ของสีน้ำเงินอยู่นะครับก็จะเป็นไจโรโจนี่คือด้านหลังมันก็จะเป็นเหมือนกราฟฟิตี้กราฟิกอะไรนิดๆหน่อยๆครับที่มันจะสะท้อนถึงเล่มด้านหน้านะครับเพียงแต่ว่าก็จะเป็นลายที่ ตกผลึกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ยเล่มที่5มาแนวขาวเลยครับก็จะเป็น ไจโรอุ้มโจนี่แล้วก็ถือเจ้า Steel Ball Run อยู่นะครับ เล่มที่6เป็น สีส้มครับ เป็นโทนส้มก็จะเป็นไจโรกับโจนี่ควบม้า หมายถึงว่าโจนี่นั่งอยู่ด้านหลังม้าของไจโรนะครับ เล่มที่7มาแนวบานเย็นครับ เอ้ยผมค่อนข้างชอบเล่มนี้นะ มาแนวบานเย็นการวาง position จัดองค์ประกอบของภาพของตำแหน่งตัวละครของ ก้อนเมฆอะไรเงี้ย เอ้ยผมว่ามันค่อนข้างใช้ได้นะครับ เล่มที่8ก็ออกเทาๆเนาะ ก็จะมี SBR ที่แบบโอ้การวาดฟอนต์อะไรอย่างงี้ก็ เฟี้ยวดีครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโทนสีเนี่ยผม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าไม่สบายตานะครับ เล่มที่9โอ้อันนี้ลายตาเข้าไปอีกเลยครับถ้ามองผ่านๆนี่คุณจะไม่เห็นโจนี่เลยนะครับ โจนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเด่นไจโรอะเด่นเลย แล้วโจนี่ก็จะกลืนไปกับ background นะ เล่มที่10ผมชอบมากเลยครับ โจนี่ คือเป็นโจนี่ที่หันหน้าแต่ดู art มากๆเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าลายเส้น Steel Ball Run อ่ะมันเป็นลายเส้นที่โหดมากเลยนะ ถ้าคุณได้มีโอกาสได้อ่านมังงะนะ ซึ่งอนิเมะมาผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าอนิเมะจะเนี้ยบจะโหดสัตว์เท่ามังงะ แต่ก็เป็นที่เสียดายเฉยๆ เพราะตอนอ่านมังงะนี่เราว้าวกับลายเส้นของ Steel Ball Run มากๆนะครับ อ่ะถัดมาไจโรนะครับ ไจโรจะเด่นนะครับ ไจโรจะมีบทเด่นกับหน้าปกหลายๆเล่มมากๆอันนี้ก็มาเป็นแม่เสือสาวเลยนะครับ ปกเล่มนี้ เล่มที่12อุ้ย ปกนี้ค่อนข้าง art ว่ะ จะเป็นรูปลูซี่สตีลนะครับ เหมือนไจโรมากเลยนะ ถ้ามองผ่านๆนี่ผมนึกว่าไจโรนะเนี่ย เล่มที่14ครับ ออกแนวเขียว น่าจะเขียวแหละ แต่ด้วยหนังสือมันเก่าขอบนี้จะออกฟ้าๆนะครับ เฉยๆครับ ปกนี้เฉยๆ เล่ม15โอ้ อันนี้เหมือนใบประกาศจับตามหนังคาวบอยตะวันตกเลยนะครับ เฮ้ย background ด้านหลังก็เปลี่ยนด้วย เล่ม16ก็จะเป็น วาเลนไทน์กับไจโรกับโจนี่นะครับ เฮ้ย ผมชอบโทนฟ้านะ โทนฟ้าตัดกับโทนแบบดำ เอ้ย โทนเทาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเข้ากันดี เล่ม17นะครับ ก็ มาละ D4C ตามชื่อเลย ตามชื่อเล่มเลย D4C นะครับ โอ้ย ผมชอบการจัดวาง position องค์ประกอบของเล่มนี้มากเลยนะ คือมันวางตำแหน่งตัวละคร ตำแหน่งอะไรได้ดีมากเลยนะครับ เล่ม 19 ก็จะเป็นโจนี่ แอคท่า แล้วก็มีทัชอยู่ด้านบนนะครับ ทัชนี่ก็คือ stand ของโจนี่นะ เล่ม 20 ก็จะเป็นลูซี่นะครับ พร้อมกับฟันนี่วาเลนไทน์ ซึ่งหน้ามันประหลาดไปหน่อยวะ เล่ม 21 ไจโรครับ เนี่ยผมจะบอกแล้วว่าไจโรจะเด่นมากๆ เล่มที่ 22 ก็จะเป็นทริโอนะ ไจโร โจนี่ แล้วก็ลูซี่นะครับ เล่มที่ 23 ครับ เป็นโจนี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นไจโร เล่มสุดท้ายมาแหวกสุดเลยนะครับ Steel Ball Run คือก่อนหน้าเนี้ยมันจะเป็นโลโก้แบบเนี้ย โลโก้แบบเนี้ย แต่พอเล่มสุดท้ายมาเป็นฟอนต์แบบนี้เลยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการออกแบบปกที่ค่อนข้างประหลาด แต่ก็เท่ไปในตัวนะครับ เจ๋งดีครับ เล่มที่ 24 นี้ดูแบบดูพิเศษกว่าเล่มอื่นๆนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับถ้าใครทันซื้อ Steel Ball Run ในปริ้นเก่าๆนะ ในเล่มแรกๆนะครับ มันจะยังไม่มีคำว่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษมานะครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วอาจารย์เขากะจะให้ Steel Ball Run เป็น title ใหม่เลยที่อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากโจโจ้นะครับ ได้ ref การตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ย ได้ ref ตัวละครมาจากโจโจ้ นึกไม่ออกให้นึกถึงคนเขียน Fairy Tail Love หรือไม่ก็ไอ Edens Zero อะประมาณนั้นที่จะแบบมีตัวละครหน้าเดิมๆมาอยู่ในเรื่องใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเล่มแรกจะไม่มี Steel Ball Run นะครับ เพิ่งมามีในเล่มหลังๆเองผมไม่แน่ใจนะว่าเขามาเพิ่มตรงเล่มไหน แต่พอปริ้นใหม่ออกมาก็เริ่มมีโลโก้ Steel Ball Run แล้วนะครับ นี่สวยสวยผมชอบมากเลยเป็นปกที่ค่อนข้างชอบครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน Steel Ball Run ก็ใกล้จะเข้าฉายในเร็วๆนี้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดในช่วงตุลาหรือพฤศจิกายนนี่แหละครับ ยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับ เป็นอีกภาคหนึ่งที่ผมค่อนข้างเชียร์นะที่อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสดูใครไม่เคยดูโจโจ้มาเริ่มดูที่ภาคนี้ก็ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นการ reset จักรวาลเนาะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์การมานั่งรีวิวหนังสืออะไรแบบนี้อีกก็บอกนะครับ เพราะว่ายังมีโจโจเลียนอีก 27 เล่มนะครับ ที่ผมยังเก็บสะสมไว้อยู่ ยังไม่ได้แกะออกจากซีลเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันครับ เพราะว่าคลิปนี้ทำมาเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ครับ มีแค่นี้เลย ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย